สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับ MAILY BAN BAN อีกไหมแล้วเนาะค่ะเนาะมื้อนี้อากาศดีค่ะพี่น้องค่ะ อากาศดีก็เลยพาพี่น้องมาเบิง มาเบิงสวนผักน้อยๆของไมลี่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ บักเขีย บักเขียเปาะบ้านเฮา เอามาปลูกค่ะพี่น้อง ก็ได้ผลได้ผลอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ ได้ผลดีอยู่ อันนี้ในถังเนาะค่ะเนาะในถังน้ำมันค่ะพี่น้อง ปลูกใส่ถังน้ำมันไว้แล้วก็บักเขือเทศเบิ่งพี่น้องพุ่น บักเขือเทศเฮาเบิ่งต้นเขาอยู่พี่ ข้างล่างพี่ ย่างสูงเลยค่ะพี่น้องดกย่อยยาบยางเลยบักเขือเทศเฮาอะ บ่น่าเชื่อเลยว่าปลูกใส่ถังมันสิได้ผลขนาดนี้ ว้า เบิ่ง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 ได้เปียงพุ่นล่ะ พุ่น พุ่นกำลังเป็นพุ่นข้างในอีกไหม สามถังค่ะพี่น้อง สามถังเขาปลูกอ่ะนี่พี่น้องเห็นบ่ถังน้ำมันเนี่ย นี่ ยาวไปพุ่นมีอยู่มีน้ำกันอยู่สามถัง เออ มีน้ำกันอยู่สามถังเบิ่งบักพริก ต้นบักยางใหญ่เลย สูงยาวโอ้โหแบบ บ่คิดว่ามันสิได้ผลนะคะเนาะอันนี้เป็นถั่วฝักยาว บ่คิดว่ามันสิได้ผลขนาดนี้ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ ผลไม้ข้างในแดงแล้วโอ้ฟังทางนี้แดงหลายแล้วเด้อเนี่ยนี่นี่ โอ้ยเขาก็เห็น ต้องเห็นบ่เขาก็สิได้กินบะเขือเทศปลูกในถังน้ำมันของเขาอะถังเก่าเราไม่ทิ้งเบิ่ง หน่วยอันนี้ก็ย่อยยับยางอยู่พี่น้องเอ้ยพี่ ดกย่อยยับยางอยู่เลยเบิ่งค่ะ บักแตงเขาก็เริ่มเป็นหน่วยแล้วเด้ค่ะพี่น้องนี่สิให้เบิ่ง นี่นี่นี่เห็นบ่เดี๋ยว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 นี่ น้องเห็นหน่วยบักแตงบ่นี่ บักแตงเขาก็เป็นหน่วยแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้โหเป็น ได้ผลเป็นที่น่าพอใจค่ะพี่น้อง ได้ผลเป็นที่น่าพอใจปีหน้าเขาก็ฮู้แล้วเนาะค่ะเนาะเขาก็สิปลูกต่อไปนี่ล่ะปลูกอีกคือเก่าเบิ่งในเปียงดกย่อยยาบยางอยู่ปลูกอีกคือเก่าบักเขือเทศบักถั่วบักแตงปลูกในนี่ แกมแกมกันไปเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งหลังบ้านนิดนึงหลังบ้านเขาปลูกอัน เขาปลูกผักรูปหัวใจเลยค่ะพี่น้องนี่ติดแล้วค่ะพี่น้อง ติดแล้วติดแล้วผักรูปหัวใจเรา นี่ ยังบ่ทันได้ต้นใหญ่แต่ว่าก็รู้สึกว่าเขาติดแล้วไหมคะพี่น้องนี่ เห็นบ่ นี่ นี่รู้สึกว่า รู้สึกว่าเขาติดแล้วล่ะแล้วก็ผักที่เขาโรยลงไปเป็นผักอาเซียนก็ขึ้นแล้วเนาะค่ะเนาะเป็นผักอาเซียนผัก อันกาดหิน คล้ายๆผักกาดหินแหละแล้วก็มันมีหลายอย่างเนาะค่ะเนาะ ผสมกันก็ขึ้นแล้วค่ะพี่น้องค่ะนี่ ขึ้นแล้ว ปลูกทิมทิมไว้ขึ้นหมดแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้พี่น้องก็เห็นแล้วในคลิปก่อนเนาะค่ะเนาะไข่เบิ่งไปเนาะผักสลัดเฮาก็กำลังงามเลยค่ะพี่น้อง วันจันทร์นี่ก็มื้อนี้วันศุกร์ มื้องานมันเกิดแฟนวันเสาร์ อาทิตย์หยุดก็สิ พักผ่อนมื้อนึงแล้วก็วันจันทร์ก็สิไปเที่ยวประเทศ เอ่อโครเอเชีย ก็ ผักสลัดเฮาก็ต้องทิ่มไว้จั่งซี้แหล้วค่ะพี่น้องค่ะก็ บ่ฮู้ว่ากลับมาสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะว่ามื้อที่เฮากลับมาเดี๋ยวเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกใหม่เทื่อนึงว่าสิเป็นจั่งใดนี่แหละค่ะพี่น้อง อ่ะพี่น้องค่ะมารีบไปแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาถ่ายคลิปสั้นๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ ปลูกได้ปลูกผักหน้าบ้านบ่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอให้เบิ่งหน้าบ้านก็ได้เฮ็ดแปลงผักมื้อนี้ตอนเช้า เฮ็ดแปลงผักไปแปลงหนึ่งเดี๋ยวไว้วันหลังเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวคลิปมันสิยาวเกินไปเนาะค่ะเนาะไว้มื้อ วันวันข้างหน้าวันหน้าเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวสิมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ อ่ะพี่น้องคะคลิปนี้มารีก็ไปแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย